สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวคุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกพล ดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในส่วนของเปิดคลื่นคุยข่าวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังการประชาสัมพันธ์ในช่วงของเทศกาลที่จะมาถึงในเรื่องของคริสต์มาสแล้วก็ในช่วงเทศกาลปีใหม่เองนะครับในหลายๆพื้นที่เองเนี่ยก็มีประชาชนหนาแน่นนะครับคนในประเทศเองเนี่ยก็ไปเที่ยวนะครับอย่างแน่นอนการปฏิบัติตามนะครับกฎของทางกระทรวงสาธารณสุขในการสวมใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้เราเนี่ยห่างไกลต่อโรคโควิด -19 นะครับรวมไปถึงการเดินทางเองนะครับควรเช็คสภาพรถนะครับก่อนการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการเติมน้ำมันเครื่องนะครับการเช็คสภาพยางต่างๆรอบคันรวมไปถึงผ้าเบรกด้วยนะครับควรมีการเช็คนะครับก่อนเข้าสู่นะครับก่อนการเดินทางไกลเพื่อที่ทำให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทางนะครับไม่ให้เกิดอุบัติเหตุรวมไปถึงนะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับนั่นก็คือการไม่ดื่มแล้วขับนั่นเองนะครับที่จะทำให้ตัวท่านเองเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ผู้ที่ใช้ถนนร่วมกันเนี่ยปลอดภัยเช่นเดียวกันขับรถอย่างระมัดระวังนะครับคุณผู้ฟังถ้าหากง่วงหรือว่าอ่อนเพลียเนี่ยก็ควรจอดพักรถก่อนนอนหลับสักงีบนะครับเพื่อที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยฟื้นตัวขึ้นแล้วก็เดินทางอย่างปลอดภัยได้นะครับ เราพูดถึงรายละเอียดของข่าวกันเลยแล้วกันนะครับทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการประชุมบอร์ดขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการทางด้านของปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติรัฐบาลเองนะครับได้มีการเดินหน้าแผนพัฒนาประเทศนะครับด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์สร้างคนสร้างเทคโนโลยีการเติบโตทางด้านสังคมเศรษฐกิจมุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการในการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติเพื่อการพัฒนาของประเทศไทยครั้งที่ 1 2565 ร่วมกันกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับและหน่วยงานต่างๆนะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการพัฒนาด้วยประยุกต์ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์โดยการเร่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยีและนวัตกรรมรวมทั้งนะครับการพัฒนาทักษะนะครับของบุคลากรภายในประเทศบูรณาการนะครับการทำงานระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชนให้มีการขับเคลื่อนการพัฒนาบรรลุผลนะครับเป็นไปตามเป้าหมายและตามนโยบายของทางรัฐบาลในการส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจยกระดับนะครับความสามารถในการแข่งขันของประเทศตลอดจนนะครับมุ่งสู่นะครับประเทศไทย 4.0 ได้เป็นอย่างมีประสิทธิภาพทางด้านของนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่าที่ประชุมเองนะครับได้มีการให้ความสำคัญต่างๆนะครับโดยที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงครับการประชุมครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับของคณะกรรมการในการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติเพื่อการพัฒนาประเทศไทย โดยความสำคัญของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ที่ประเทศไทยและทั่วโลกนะครับต่างให้ความสำคัญอย่างมาก เนื่องจากนะครับขณะนี้เองเนี่ยโลกนะครับกำลังขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆ ดังนั้นนะครับประเทศไทยนะครับทุกคนเองเนี่ยจึงต้องมีการเตรียมความพร้อมเร่งดำเนินการในเรื่องดังกล่าวนะครับให้บรรลุตามยุทธศาสตร์ชาตินะครับของแผนต่างๆ ที่มีการกำหนดไว้ ซึ่งเรื่องของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI นะครับเป็นเรื่องใหม่นะครับที่ทางรัฐบาลเนี่ยต้องเร่งศึกษาและก็ประสานความเข้าใจ และความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ให้นำ AI เนี่ยมาใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนายกระดับขีดความสามารถของประเทศไทยในระยะต่อไป โดยเฉพาะนะครับการที่นำเทคโนโลยี New Generation Growth นะครับตามอุตสาหกรรมเป้าหมาย รวมไปถึงนะครับการเพิ่มประสิทธิภาพของหน่วยงานภาครัฐ ทั้งนี้นะครับในลำดับแรกนะครับทางภาครัฐและเอกชนเองเนี่ยควรให้ความสำคัญกับการสร้างบุคลากรที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ AI ในทุกสาขาต่างๆ ที่ตรงต่อความต้องการของภาคเอกชน ตลอดจนนะครับสามารถสร้างระบบรับรองนะครับคุณวุฒิของบุคลากรนะครับที่เป็นที่ยอมรับในประเทศและสากล นอกจากนี้นะครับภาครัฐเองเนี่ยยังได้มีการเน้นการสร้างสภาพแวดล้อมหรือว่า Ecosystem ที่จะเป็นการอำนวยความสะดวกแล้วก็อำนวยให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยี AI อย่างต่อเนื่อง และไม่เกิดการปิดกั้นนะครับทางด้านความคิด รวมไปถึงนะครับการออกกฎหมาย หรือว่าระเบียบนะครับเพื่อเป็นการกำชับดูแล โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องศึกษานะครับความต้องการการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี ผลกระทบของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งผู้ที่ให้บริการผู้ใช้บริการอย่างครอบคลุม เพื่อที่จะเป็นการให้กฎระเบียบเอื้อส่งเสริมนะครับต่อการสนับสนุนเกี่ยวกับการสร้างนะครับ Ecosystem ที่เหมาะสม ต่อการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์สอดคล้องนะครับกับแผนปฏิบัติการในระยะช่วงเวลาต่างๆ ต่อไป ทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการเน้นย้ำนะครับว่าภาครัฐเองเนี่ยก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในทุกด้าน เพื่อที่จะเป็นการรองรับการขับเคลื่อน การพัฒนาระบบ AI โดยเฉพาะนะครับการเร่งพัฒนากำลังคนทางด้านปัญญาประดิษฐ์ในประเทศไทย ให้เพียงพอแล้วก็สอดคล้องนะครับกับการพัฒนาประเทศ โดยได้ให้นะครับภาครัฐนะครับประสานความร่วมมือในการทำงานนะครับกับภาคเอกชนอย่างใกล้ชิด เพื่อที่จะเป็นการร่วมดำเนินการ และก็ขับเคลื่อนครับสู่เป้าหมายตามแผนปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์ เพื่อการพัฒนาประเทศ ขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังการดำเนินการต่างๆนะครับก็ขอให้มีการรับฟังความคิดเห็นพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน โดยเฉพาะนะครับในกลุ่มเด็กเยาวชน และคนรุ่นใหม่ เพื่อที่จะเป็นการนำมาประกอบการพิจารณาดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงที่สุด และผลสัมฤทธิ์นะครับตามเป้าหมายร่วมกันนอกจากนี้ครับคุณผู้ฟังท่านรัฐมนตรีเองเนี่ยได้มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งขับเคลื่อนนะครับการดำเนินงานเชิงรุกตามแผนปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์ เพื่อที่จะเป็นการพัฒนาประเทศตั้งแต่ในปี 2515 จนถึง 2570 สู่การปฏิบัติเพื่อสนับสนุนการสร้างระบบนิเวศด้าน AI ของประเทศไทยให้เกิดขึ้นอย่างครบถ้วน เป็นรูปธรรมและยั่งยืน เน้นสร้างและการพัฒนากำลังคนนะครับให้มีทักษะความรู้ความเชี่ยวชาญด้าน AI ในทุกระดับ ทั้งการผลิตการใช้เทคโนโลยี AI รวมไปถึงนะครับการเตรียมโครงสร้างนะครับพื้นฐานและการบริการ AI เพื่อเป็นการส่งเสริมในการใช้งานผ่านแพลตฟอร์มกลาง บริการปัญญาประดิษฐ์ของประเทศไทย ให้หน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชน สามารถเข้าถึงเทคโนโลยี และนำปัญญาประดิษฐ์เหล่านี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยคาดการณ์นะครับว่าจะมีจำนวนการใช้งานนะครับเริ่มที่ 15 ล้านครั้งในปี 2566 ทั้งนี้นะครับท่านรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ได้ฐานะประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนแผนเองเนี่ยจากกำกับดูแลบูรณาการทำงานสู่การปฏิบัติงานจริง และย้ำนะครับให้ทุกหน่วยติดตามประเมินผลการดำเนินงานขับเคลื่อนประเทศด้วยปัญญาประดิษฐ์เชิงรุก เพื่อที่จะเป็นการให้เกิดผลสัมฤทธิ์นะครับที่เป็นรูปธรรม และเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังที่ประชุมเองเนี่ยก็ได้มีการหารือแนวทางในการดำเนินงานภายใต้แผนปฏิบัติการด้าน AI นะครับ ซึ่งก็ให้เป็นการสอดคล้องนะครับกับวิสัยทัศน์ของแผนปฏิบัติการดังกล่าว ที่มุ่งขับเคลื่อนให้ประเทศนะครับเกิดระบบนิเวศที่ครบถ้วนและเชื่อมโยงนะครับแบบบูรณาการเพื่อเป็นการส่งเสริมนะครับการพัฒนาและการประยุกต์ใช้ระบบ AI ได้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดนำไปสู่นะครับการยกระดับเศรษฐกิจคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนภายในปี 2570 โดยมีเป้าประสงค์นะครับ3ด้านหลักๆนะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งด้านที่1นั่นก็คือการสร้างคนและเทคโนโลยี ในส่วนที่2นะครับการสร้างการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ และการสร้างผลกระทบนะครับทางด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยมีการพิจารณานะครับและเห็นชอบในประเด็นสำคัญต่างๆนะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งทางด้านของประเด็นแรกนะครับที่มีการส่งเสริมการพัฒนากำลังคนทางด้านของปัญญาประดิษฐ์นะครับในประเทศไทยเองเนี่ยไม่น้อยกว่า 13,500 คนต่อปี ผ่านหลักสูตรการอบรมทักษะนะครับต่างๆ ให้ความรู้ที่เหมาะสม ในส่วนที่2นะครับการจะทำแพลตฟอร์มกลางนะครับบริการปัญญาประดิษฐ์ภายในประเทศ ภายใต้การสนับสนุนระบบนะครับคลาวด์กลางนะครับของทางภาครัฐ ของสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม รองรับนะครับให้บริการปัญญาประดิษฐ์เพื่อที่จะเป็นการสนับสนุนการขยายตัวในการสร้างนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์ให้แก่ทุกภาคส่วนภายในประเทศต่อไป ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ได้มีการมอบหมายให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเร่งบูรณาการความร่วมมือเพื่อเป็นการดำเนินงานได้อย่างเป็นตามแผน ทางด้านของปัญญาประดิษฐ์เพื่อที่จะเป็นการพัฒนาประเทศไทย ภายใต้ 5 ยุทธศาสตร์ชาตินะครับ 15 แผนงาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองนะครับก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยได้ก้าวเข้าสู่การนำเทคโนโลยีหรือว่าระบบ AI เนี่ยมาใช้อย่างสมบูรณ์ในตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ฟังภาพรวมและผลกระทบต่อประเทศเองเนี่ยที่คาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อสิ้นสุดนะครับการดำเนินงานในปี 2570 ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมีมูลค่าที่เกิดการจ้างงาน และการสร้างอาชีพในประเทศเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น จากบุคลากรนะครับที่มีทักษะทางด้านดิจิทัลและ AI รองรับนะครับการทำงานในรูปแบบใหม่ๆนะครับในประเทศเพิ่มมากยิ่งขึ้น ทางด้านของ GDP ของประเทศไทยเองเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน จากข้อมูลนะครับของผลิตภัณฑ์และบริการการนำ AI มาประยุกต์ใช้ตลอดจนนะครับมีจำนวนผู้ประกอบการใหม่นะครับทางด้านของเทคโนโลยีในประเทศมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงนะครับพี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงการบริการของทางภาครัฐ ได้อย่างเท่าเทียมทั่วถึงและเป็นธรรม จากการที่หน่วยงานภาครัฐนะครับนำ AI มาประยุกต์ใช้ให้กระบวนการการทำงานและการให้บริการให้กับพี่น้องประชาชนครับมีความเข้าใจและสามารถใช้ได้อย่างมีศักยภาพ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุด สามารถนะครับปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงนะครับในยุคสมัยที่มีการเปลี่ยนไปเพื่อเป็นการสร้างนะครับประโยชน์แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับชีวิตประจำวัน รวมไปถึงนะครับการช่วยในการบริการในการจัดทรัพยากรทางด้านสิ่งแวดล้อม และธรรมชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของโครงการโรคเอดส์แห่งสหประชาชาตินะครับได้มีการยกให้ประเทศไทยนะครับเป็นผู้นำในการรับมือกับโรคเอดส์ระดับโลก เป็นประเทศแรกนะครับของเอเชียแปซิฟิกนะครับที่มีการขจัดการถ่ายทอดเชื้อ HIV นะครับจากแม่สู่ลูก และกำลังนะครับจะเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม UNAIDS-PCB นอกนครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นครั้งแรกนะครับในรอบ 14 ปีทางด้านของนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลนะครับได้มีการพูดถึงนะครับว่าโครงการเอดส์โลกแห่งสหประชาชาติ ได้มีการเผยแพร่เอกสารนะครับข่าวถึงความพร้อมของประเทศไทยในการเป็นเจ้าภาพจัดประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการโรคเอดส์แห่งสหประชาชาติครั้งที่ 51 นะครับโดยทางด้านของ UNAIDS นะครับได้ระบุว่าการประชุมของคณะกรรมการที่ประเทศไทยในครั้งนี้นะครับนอกจากจะเป็นการประชุมนอกนครเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์นะครับในรอบ 14 ปี ซึ่งก็ยังเป็นครั้งที่2นะครับที่มีการจัดประชุมขึ้นนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งครั้งแรกนะครับได้มีการจัดประชุมนะครับในปี 2551 และในครั้งนี้นะครับทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจะเป็นประธานในการประชุมครั้งนี้อีกด้วยทางด้านของนางสาวไตรศุลีได้มีการพูดถึงนะครับว่า UNAIDS เองเนี่ยได้มีการชื่นชมประเทศไทยที่สามารถเป็นผู้นำทางด้านของการรับมือโรคเอดส์นะครับระดับโลก โดยการเป็นประเทศนะครับที่มีความก้าวหน้าอย่างมากนะครับในการยุติการแพร่ระบาดนะครับของเชื้อ HIV เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับในส่วนของประเทศต่างๆ ในการแปลงเจตนารมณ์นะครับที่ทุกประเทศเนี่ยได้มีการร่วมกันประกาศภายใต้โครงการว่าด้วยเรื่องเอดส์ของสหประชาชาติ ไปสู่การปฏิบัติงานอย่างแท้จริง และการเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมครั้งนี้นะครับของไทยเองเนี่ยจะช่วยรักษาแรงผลักดันของประเทศนะครับในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในการปฏิบัตินะครับพันธสัญญาที่นำด้วยประชาคมต่างๆ นอกจากนี้นะครับ UNAIDS เองเนี่ยได้มีการเผยแพร่เกี่ยวกับความสำเร็จในการตอบสนองต่อสถานการณ์ HIV ของไทย ว่าในปี 2561 ที่ผ่านมามีผู้ติดเชื้อ HIV นะครับ 520,000 คน โดยไทยนะครับมีความก้าวหน้านะครับอย่างมากในการต่อต้านเชื้อ HIV หรือว่าโรคเอดส์นะครับโดยเฉพาะนะครับอย่างยิ่งในการตรวจรักษาและช่วยชีวิตนะครับผู้ติดเชื้อเป็นประเทศแรกนะครับในเขตภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่ได้รับการรับรองนะครับว่าขจัดการแพร่เชื้อ HIV จากแม่สู่ลูกได้ในปี 2559 ขณะนี้นะครับยังได้มีความร่วมมือร่วมใจกันเป็นพันธมิตรระดับโลกนะครับหรือว่า Global Partnership เพื่อเป็นการขจัดการตีตราแล้วก็การเลือกปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับ HIV ในทุกรูปแบบ โดยตั้งแต่ในปี 2553 ที่ผ่านมาครับคุณผู้ฟัง ประเทศไทยนะครับมีผู้เสียชีวิตจากโรคเอดส์นะครับลดลงนะครับเกือบ 2 ใน 3 ของอดีต หรือว่าลดลงนะครับราวร้อยละ 65 ขณะที่ผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับลดลงร้อยละ 58 และข้อมูลณปี 2564 ที่ผ่านมาพบว่าประมาณร้อยละ 94 นะครับของผู้ติดเชื้อ HIV ในประเทศไทย ทราบสถานะของตนเองร้อยละ 91 นะครับผู้ที่ได้รับการวินิจฉัยอยู่ในระหว่างการรักษาและ 97% นะครับของผู้ที่ได้รับการรักษาประสบความสำเร็จในการยับยั้งไวรัสนั่นเอง ทางด้านของนางสาวไตรสุรีได้มีการกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่า UNAIDS นะครับยังชื่นชมประเทศไทยในประเด็นการเป็นผู้นำในการบูรณาการบริการ HIV เข้ากับในส่วนของโครงการหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า ซึ่งกลายเป็นอีกหนึ่งกลไกที่ตอบสนองนะครับต่อการแก้ไขปัญหา HIV ที่ยั่งยืน ซึ่งแนวปฏิบัตินะครับที่ประสบความสำเร็จของประเทศไทยเนี่ยจะได้รับการเผยแพร่และเรียนรู้นะครับโดยประเทศสมาชิก UNAIDS 2022 ประเทศ หน่วยงานสำคัญต่างๆที่สนับสนุนและก็ภาคประชาสังคม รวมไปถึง NGO นะครับตลอดจนนะครับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องทางด้านเอดส์จากทั่วโลกที่จะเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้อีกด้วย ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังทางด้านของ UNAIDS เองเนี่ยเป็นองค์กรภายใต้สหประชาชาตินะครับหรือว่า UN มีภารกิจสำคัญในการขับเคลื่อนนะครับให้ทั่วโลกนะครับบรรลุวิสัยทัศน์ร่วมกันในการลดการติดเชื้อ HIV ให้เป็นศูนย์การเลือกปฏิบัติเป็นศูนย์การเสียชีวิตจากโรคเอดส์นะครับเป็นศูนย์ด้วยความร่วมมือนะครับจากองค์กรอื่นๆนะครับของทาง UN และธนาคารโลกนะครับมีการทำงานอย่างใกล้ชิดและพันธมิตรระดับโลกนะครับและก็ระดับชาติเพื่อเป็นการยุติปัญหาการแพร่ระบาดของโรคเอดส์ภายในปี 2573 นั่นเองนะครับในส่วนช่วงต่อไปนะครับไปรับฟังสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครับ
ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร ศูนย์ศึกษาการพัฒนามีคล้ายๆพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่ใครๆจะดูว่าทำอะไรกัน ความตอนหนึ่งจากพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เกี่ยวกับบทบาทของศูนย์ศึกษาการพัฒนา ที่ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งเป็นสถานที่รวบรวมสรรพวิชาการค้นคว้าทดลองด้านเกษตรกรรม เพื่อเป็นต้นแบบให้ประชาชนเข้ามาศึกษาและนำไปปรับใช้กับพื้นที่ของตน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาศูนย์แรก คือศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน จังหวัดฉะเชิงเทรา จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริเมื่อปีพุทธศักราช 2522 จากนั้นจนถึงปี 2526 ทรงให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาขึ้นในภูมิภาคต่างๆจนครบ 6 ศูนย์ นับเป็นขุมทรัพย์ทางปัญญาให้ประชาชนได้พัฒนาอาชีพและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งเป็นเครื่องสะท้อนพระปรีชาญาณและพระปัญญานุภาพอันลึกซึ้งในพระองค์ แนวพระราชดำริ ที่สะท้อนถึงพระราชวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของพระองค์อีกประการหนึ่งคือการค้นคว้าด้านพลังงานทดแทน ทรงริเริ่มการศึกษาวิจัยส่วนพระองค์ในการนำเอามูลสัตว์มาพัฒนาเป็นก๊าซชีวภาพใช้สำหรับครัวเรือนและโรงงานอุตสาหกรรม การนำวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรมาผลิตเป็นแท่งเชื้อเพลิงเรียกว่าเชื้อเพลิงเขียวและการทดลองผลิตแก๊สโซฮอล พุทธศักราช 2526 เกิดฝนตกหนักกลายเป็นภาวะน้ำท่วมขังในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนานถึง 5 เดือน ประชาชนประสบความเดือดร้อนอย่างหนัก พระองค์ทรงห่วงใยพสกนิกรเป็นอย่างยิ่งได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงตรวจสภาพน้ำท่วมถึง 6 ครั้ง ทรงพระราชดำเนินไปตามตรอกซอกซอยต่างๆเพื่อศึกษาจุดที่เป็นปัญหาและพระราชทานพระราชดำริช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วม เช่นการขยายประตูระบายน้ำในหลายพื้นที่และการปรับปรุงคูคลองในเขตต่างๆเพื่อช่วยเร่งระบายน้ำลงสู่ทะเล จากการทรงงานในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครเมื่อปี 2526 ถึง 2527 นำไปสู่การพัฒนากรุงเทพมหานครอันเนื่องมาจากพระราชดำริอีกหลายโครงการ ทั้งการบรรเทาปัญหาน้ำท่วมและปัญหาน้ำเสียในระยะยาว ดังเช่นการใช้กลไกระบบคูคลองในลักษณะน้ำดีไล่น้ำเสีย การปรับปรุงบึงมักกะสันและระบบเติมอากาศชีวภาพบำบัดในบึงพระรามเก้า พระราชพิธีสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี ในพุทธศักราช 2525 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ทรงโปรดให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นแม่กองบูรณปฏิสังขรณ์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และพระบรมมหาราชวัง พุทธศักราช 2530 ชาวไทยได้ร่วมกันเฉลิมฉลอง เนื่องในพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หล่อพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร และพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษาเป็นครั้งแรกประจำรัชกาล และพระองค์ได้เสด็จออกมหาสมาคมให้ชาวไทยได้ร่วมกันถวายพระพรชัยมงคล ณ พระที่นั่งชัยมังคลาภิเษกมณฑลพิธีท้องสนามหลวง พระองค์ทรงเป็นประดุจแสงสว่างอันนุ่มนวล เรืองรองอบอุ่น ร่มเย็น โอบอุ้มให้คนไทย ไม่ว่าจะอยู่ณที่แห่งใด ได้อยู่เย็นเป็นสุข ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระเมตตาธิคุณที่ทรงทุ่มเทเพื่อพระสกนิกรมาโดยตลอด
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลัง สามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคน และวันนี้ผมเอกพลบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ